สวัสดีครับ จากเพจร้านธวัชชัยคอมนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่สั่งซื้อการ์ดจอ GTX 1060 3G ของ Galax ตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอตรวจเช็คสินค้าก่อนที่จะจัดส่งให้คุณลูกค้านะครับ เพื่อให้คุณลูกค้าได้ดูสินค้าแล้วก็ได้ test สินค้าก่อนที่จะได้รับสินค้านะครับ ว่าสินค้าตัวนี้สามารถใช้งานได้ 100%ก่อนที่จะออกไปจากมือของแอดมินนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันก่อนนะครับด้านนอกแอดมินทำความสะอาดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับข้างในพัดลมนะครับ ไม่มีฝุ่นเลยนะครับทำความสะอาดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อ PCI X16 นะครับอยู่ครบถ้วนไม่มีอาการช็อตไหม้นะครับ ด้านหลังการ์ดนะครับ ครบถ้วนนะครับ ไม่มีอาการช็อตไหม้นะครับผม ด้านหลังการ์ดแบบเต็มๆนะครับผมนี่นะครับ อยู่ครบถ้วนนะครับ serial ที่ส่งหาคุณลูกค้านะครับผมแอดมินอ้างอิงจากตัวนี้นะครับ ลงท้ายด้วย 3494 นะครับ ถ้าคุณลูกค้าได้รับสินค้าไปแล้วยังไงรบกวนเช็ค serial ก่อนนะครับ ว่าตรงกับที่แอดมินได้ทำการรีวิวในวิดีโอนี้หรือเปล่านะครับ ด้านบนการ์ดจอนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ 6 pin อยู่ครบถ้วนนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหน้านะครับ อยู่ครบถ้วนนะครับ สนิมส่วนมากก็ไม่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวแอดมินทำการเช็ดตรงนี้ให้หน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อกี้แอดมินเอา contact spray ฉีดไปในช่องนี้เพื่อทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เช็ดให้ตรงนี้ก็เลยมีคราบนิดหน่อยเดี๋ยวแอดมินทำการเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ นี่นะครับ โดยรวมแล้วการ์ดตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะนำการ์ดจอใบนี้นะครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับทำการเช็คพอร์ต DVI แล้วก็ HDMI นะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ test พัดลมนะครับ พัดลมไม่มีอาการฝืดนะครับ หมุนได้ปกตินะครับ ไม่มีอาการแกว่งงอนะครับผม เดี๋ยวแอดมินจะทำการ test พอร์ตทั้ง 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็ test ความร้อนสูงสุดในการ run full load ด้วยนะครับ ว่าความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรานำการ์ดจอไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์กันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้แอดมินก็ได้นำการ์ดจอเข้ามาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แอดมินเชื่อมต่อผ่านพอร์ต HDMI ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลบนหน้าจอกันนะครับ ข้อมูลบนหน้าจอขึ้นว่า GTX 1060 3G นะครับผมไม่ได้ขึ้น Fake GPU แต่อย่างใดนะครับ การ์ดจอเป็น RAM GDDR5 ของ Samsung นะครับ Memory Size ขนาด3 GB นะครับผม ข้อมูลขึ้นครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการ test ความร้อนสูงสุดโดยการ run GPU Stress Test FurMark ตัวนี้ให้คุณลูกค้าดูก่อนนะครับว่าความร้อนสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เวลาทำงาน ครับผลที่ออกมาคือความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 74 องศาเซลเซียสนะครับ FPS ที่ทำได้สูงสุดคือ 114 FPS นะครับ คะแนนที่ออกมาคือ 1 6,864 คะแนนนะครับผม การ์ดจอตัวนี้เป็นการ์ดจอเดิมๆนะครับ แอดมินยังไม่ได้แกะทำการแกะเปลี่ยนซิลิโคนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งรอบพัดลมนั้นก็ยังสามารถระบายความร้อนได้ปกตินะครับผม แอดมินเลยไม่อยากแกะให้หัวน็อตมีรอยแกะนะครับคุณลูกค้า แต่ความร้อนก็ยังสามารถระบายออกได้ปกตินะครับ ก็คือไม่มีอาการความร้อนสะสมแต่อย่างใด โอเคครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการย้ายพอร์ตมาเชื่อมต่อกับพอร์ต DVI แล้วทำการ test ภาพให้คุณลูกค้าดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้แอดมินก็ได้ทำการย้ายพอร์ตมาเชื่อมต่อกับพอร์ต DVI เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูบนหน้าจอกันนะครับ หน้าจอขึ้นปกตินะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวแอดมินจะทำการ test โดยการเปิด YouTube ที่ความละเอียด 4K นะครับ เดี๋ยวเราให้มัน buffer แป๊บนึงนะครับ เน็ตแอดมินไม่ค่อยดีวันนี้ ขอลดความละเอียดเป็น 1080 ก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือนเน็ตจะไม่ค่อยดี กระตุกอยู่ตลอด โอเคครับ ระหว่าง test เดี๋ยวแอดมินขอแจ้งประกันให้คุณลูกค้าทราบนิดนึงนะครับผมการ์ดจอตัวนี้แอดมินรับประกันให้คุณลูกค้า 7 วันนะครับ ถ้าคุณลูกค้านำสินค้าไปใช้แล้วใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียบแล้วเปิดไม่ติดหรือว่าภาพลายนะครับใช้แล้วภาพกระพริบนะครับผมเอาเป็นว่าทุกอาการที่คุณลูกค้านำไปใช้แล้วใช้งานไม่ได้นะครับ ให้คุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินแล้วก็ส่งกลับมาให้แอดมินตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าแอดมินตรวจเช็คแล้วเป็นไปตามที่คุณลูกค้าแจ้งมาแอดมินจะทำการเปลี่ยนสินค้าให้คุณลูกค้าภายในทันทีเลยนะครับผมจะมีอยู่ 3 ข้อนะครับที่แอดมินไม่รับประกันนะครับ ข้อ 1 คือมีการตกแตกบิ่นหักงอนะครับ ข้อ 2 มีอาการช็อตไหม้นะครับผม ข้อ 3 มีการถูกแกะถอดเป็นอะไหล่นะครับ จะมีอยู่แค่ 3 ข้อนี้เท่านั้นนะครับที่แอดมินจะไม่รับประกันนะครับผม นอกนั้นแอดมินรับประกันให้คุณลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับผม การ์ดจอตัวนี้แอดมิน test มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อเช็คว่าการ์ดจอสามารถทำงานได้ปกตินะครับ และแอดมินก็ทำคลิปนี้ให้กับคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เช็คสินค้าก่อนที่จะออกไปหาคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าสินค้าตัวนี้สามารถใช้งานทำงานได้ 100%จริงๆนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะครับที่สั่งซื้อเข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ